ตอนนี้เวลาประมาณ 9:50 น.นะครับ ก็เริ่ม ถ่าย ภาพให้ดูอีกเส้นทางหนึ่งนะครับที่เราสามารถที่จะลัดไปที่ Zernike campus ได้นะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นเส้นทางไม่ใช่สายหลักนะครับเป็นสายที่ผ่านชุมชนแล้วก็ทะลุไปที่ park วันนี้ค่อนข้างที่จะ ครึ้มๆนิดๆนะครับ อากาศก็คงประมาณสัก15ที่นี่ ช้อปปิ้ง street ก็เริ่มเปิดตั้งแต่ 9:30 น.นะครับ เวลาที่เราจะไป ที่ซื้อของนะครับเราก็ต้องดู ป้ายที่หน้าร้านก่อนว่าเขาเปิดกี่โมงนะครับส่วนมากก็ ตั้งแต่ 9:30 น.เป็นต้นไปบางทีก็ปิด 4 โมง 6 โมง 2 ทุ่มบ้างนะครับ ที่ผ่านมาตรงนี้ก็คือ นี่ก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นถนนที่เขาเอาอิฐมาปู นะครับ ก็ขับลำบากนิดนึง ยังจำชื่อไม่ได้นะครับว่า park ชื่ออะไรถนนเส้นนี้ชื่ออะไร จำยากอยู่ เมื่อกี้ก็จะเห็นนะครับว่าคุณแม่ลูกสองนะครับเอาลูก คนเล็กไว้ข้างหลังเอาลูกคนโตไว้ข้างหน้าแล้วก็ใช้จักรยานเป็นพาหนะนะครับ ตอนนี้ชื่อ ถนนชื่อโมซาร์ทนะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นว่าผ่าน ลอดใต้ทางรถไฟมานะครับ ที่จริงมันสามารถที่จะไปได้หลายทางนะครับแต่ว่าวันนี้เราเลือกเส้นทางนี้ก่อนนะครับ แมวเหมียว ที่จริงเราจะตรงไปก็ได้นะครับแต่จะไปออกอีกเส้นหนึ่งวันนี้เราจะเลี้ยวซ้าย ทางฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นที่พักแล้วก็ทางฝั่งขวามือก็จะเป็นสวนนะครับ ข้างหลังนู่นก็เป็น สุสานฝังศพ ถ้าเห็นก็จะเห็นแท่นหินเยอะแยะนะครับ ทุกที่ของเมืองนี้ก็จะมี park นะครับอย่างนี้เล็กๆนะครับ ไว้ให้สำหรับ พักผ่อนนะครับให้คนเอา สัตว์เลี้ยงนะครับมาเดินเล่น ตอนนี้เราจะเลี้ยวขวา ไปทะลุหลังโรงเรียน น่าจะเป็นโรงเรียนประถม ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะครับที่นี่วิธีการแบ่งเกรดของ นักเรียนแตกต่างจากที่อื่น ตอนนี้ก็จะเป็นบ้านพักนะครับแล้วก็ ตรงเข้าไปนั้นเราก็จะเอารถผ่านไปไม่ได้นะครับ จะผ่านได้เฉพาะมอเตอร์ไซค์กับจักรยานเท่านั้นนะฮะ มีแท่งเหล็กกั้น ตรงนี้เป็นโรงเรียน ฝั่งนี้เป็นฝั่งสนามฟุตบอลแล้วก็ ฝั่งนี้เป็นฝั่งโรงเรียนนะครับ นี่เป็นสนามฟุตบอล ตอนนี้ห้ามปั่นจักรยานซิ่งนะครับก็จะมีหลังเต่า นี่ครับถ้าเกิดเป็นเส้นทางหลักนะครับเราก็จะเห็นทางขวามือ ที่คนปั่นจักรยานมาเยอะๆ นี่ก็ทะลุไปทางซ้ายมือนะครับ ก็เห็นเป็นเส้นทางหลักที่รถจะเยอะมากนะครับ เวลาที่เราใช้เส้นทางลัดตรงนี้ก็ จะเป็น ทาง เล็กๆนะครับสำหรับเหมาะสำหรับจักรยานปั่นมากกว่า ตรงนี้เราก็จะเจอ สวนนะครับย่อมๆอีกสวนหนึ่ง ตอนเช้าๆก็จะมีคนมาวิ่งนะครับมาเดินเล่นมา เดินเลี้ยงสัตว์นะครับเลี้ยงสัตว์เลี้ยง เส้นทางนี้เราเคย ปั่นมาเที่ยวแล้วมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ ที่เอาขึ้นไว้บน YouTube นะครับ ก็วันนี้ก็เลย นึกขึ้นได้ก็เลยถ่ายวิดีโอให้เสร็จนะครับ ว่าตั้งแต่ต้นตั้งแต่ออกจากเมืองมานะครับ จนกระทั่งถึงที่มหาลัยเนี่ย ที่จริงก็ถ้าเกิดรู้เส้นทางก็ใช้เวลานิดเดียวอย่างนี้แหละครับ แต่ถ้าเกิดไม่รู้เส้นทางก็ต้องวิ่งไปตามถนนเส้นหลักก็จะใช้เวลานานเพราะมันอ้อม